ไม่ได้ไม่ได้รักษาตั้งแต่ตอนนี้ลงขาแล้ว
อ๋อ ไม่แล้วตอนนี้อาการรู้สึกยังไงครับ
บริเวณนี้ไม่เป็น
อ่าอ่า
เหลือแต่ตรงข้อเท้าแถวๆที่ขาไหวตึง
เป็น ที่ไหนครับ รู้สึกตึงแต่ที่หลังไม่ปวดเลยเหรอครับ
ๆไม่ปวดแล้วครับ
ตอนนี้มาดูโครงสร้างหลังดู อันนี้เป็นร่องแล้วตรงนี้หายร่องหายเห็นไหม นะกระดูกช่วงนี้เป็นช่วง แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า
อืม
ปกติแล้วมันจะมีร่อง
อืม
แต่ปรากฏว่าเคสนี้เป็นไง
ไม่มีร่อง
ไม่มีร่องเลย แสดงว่ากระดูกเหมือนมีการเคลื่อนมาด้านหลัง ปกติจะต้องโค้งไปข้างหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นกระดูกเมื่อยื่นมาข้างหลังก็ผิวหนังก็ถูกดันออกมา ก็เลยทำให้ไม่มีร่อง นี่คือการปรับตัวของร่างกายเขา นะครับ ลองก้มให้หมอดูครับ ก้มเลยปวดไหม
ตึงตึง
ตึงหรือปวด
ตึง
ตึงลงขาไหม ลงปลายปลายขาเลยไหม
กำลังจะลง
มีไหม ฮะ
นะ
มีไหม ขัดขัดเหรอ
ลงไปที่ปลายขา
ปลายขาสองข้างเท่ากันไหม
ครับตัวนี้ตึงกว่า
อ่า ข้างขวาตึงกว่า ชาชาใช่ไหม มีชาไหม
ใช่ไหม
อ่า ไม่ ไม่ชานะ โอเค พอ พอยืนตรง อาการยังมีอยู่ไหม อาการที่ตึงเมื่อกี้ยังมีอยู่ไหม พอยืนแล้ว
ดีขึ้น
ดีขึ้นถูกต้อง แอนหลังครับ แอนหลังครับ ปวดไหม หืม มีอาการอะไรไหม
ตึงตรงนี้
ตึงท้อง แล้วหลังอ่ะ ช่วงเนี้ย ช่วงนี้มีอะไรไหม
ไม่
แอนอีกทีดิ จะเห็นว่าหลังค่อนข้างแข็งนะ ปวดไหมครับ มี มีปวดร้าวลงขาอะไรไหมไหม
ไม่
ไม่นะ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะแยกว่าเขามีปัญหาเรื่องปวดทับเส้นประสาทหรือไม่ นะ ว่ามันเกิดปัญหาที่ตรงนี้ตึง อ่ะ บิดตัวช้าๆครับ บิดตัวช้าๆ ปวดไหมครับ ปวดไหม ไม่ปวด
ไม่
โอเค บางคนร่างกายปรับตัวอยู่รอด ไม่มีอะไร
ไม่ปวดจนมันเข้าที่แล้วมั้ง
เข้าที่แล้ว <laughs> ก็มีส่วนครับ บางคนร่างกายปรับตัวเอง หลายคนคนไข้
อืม
ถ้าไปเอ็กซเรย์ดูเลยหมอ โอ้ยกระดูกผิดปกติอย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่บางทีเราตรวจคนไข้เราต้องเอาการตรวจเป็นหลัก อย่าไปวินิจฉัยเลย
อืม
เฮ้ย ไปดูเอ็กซเรย์แล้วกระดูกคนไข้ผิดรูป แล้วก็ไปว่าเขาเป็นโรค หลายคนร่างกายขนาดค่อมบิดเบี้ยวนะ เขาก็ปรับตัวอยู่ได้ แล้วไม่ไปทับเส้นประสาทก็มี
อืม
นะครับ โอเค อ่ะนอนหงายครับ เดี๋ยวหมอเช็คดู แล้วส่วนใหญ่จะมีอาการอะไรที่รู้สึกแย่ๆอยู่ ที่ว่ามันมันรำคาญหรือเป็นไม่ดีสำหรับเรา
มีปวดตัวนี้
อ่า
เหมือนแหลมๆอยู่ตรงนี้
ตรงนี้นะอืม
นะครับ
แล้วตรงไหนอีก
แล้วก็ขาตัวนี้ตึงให้ลูกเหยียบนี่รู้สึกเลยว่าตึงมากเจ็บมาก
อ๋อ ตึงบริเวณนี้ด้วย แต่เวลาเหยียบแล้วรู้สึกสบาย
ครับดีขึ้น
ใช่ไหม ดีขึ้น อืม โอเค เดี๋ยวเราจะเช็คการเคลื่อนไหวของขาองศา อันนี้เรายก resistance ตอนนี้ยังไม่มี ไม่ต้องเกรงครับหมอหมอยกเองปล่อยตามสบายครับ เดี๋ยวหมอจะเช็คดูนิดนึง โอเค
ก็เมื่อสองสองสามปีก่อนนะเอวเจ็บมาก
ครับ
แล้วเสร็จแล้วกลัวผ่า
อืม แล้วทำไงครับตอนนั้น
ทน
เออทนเอาร่างกายปรับตัวได้โชคดีไป นี่คือตอนนี้ resistance ไม่ค่อยมีนะเกือบเก้าสิบ normal นะถือว่าปกติ ถ้าฝืนไปปั๊บจะมีตึงของ hamstring เข้ามา ตึงใช่ไหมอ่านี่อันนี้เป็นตึงตามปกติเหมือนคนทั่วไปก็ตึงได้
ใช่
การใช้การยืน อันนี้ตึงไหมครับ
ตึงตึงตึงกว่า
อ่าเนี่ยตึงแต่ไม่มีร่องรอยของ ของการกดทับเส้นประสาทนะถ้าถ้าคนกดทับเส้นประสาทหรืออักเสบมากเนี่ยยกแค่นี้จะปวดวิ่งมาแล้ว นะเหมือนน้องเขาทีแรกๆนะครับ
ของน้องก็ขึ้นได้นิดเดียว
อ่าตอนนี้เขาตอนนี้เขาเข้าไปแล้ว
ตึงแล้วตอนแรกเลยยกไม่ได้เลย
หมอนรองกระดูกเข้าไปแล้วเหลือร่องรอยของกล้ามเนื้อตัวนี้เราก็เช็คดู เราอาจจะเช็คความยาวขาก็ได้นะครับว่า นะครับโอเค พับขาเลขสี่เช็คดูแรงตึงของกล้ามเนื้อ อ่านี่ตึงนิดหน่อยไหมตั้งโดเลย นะพอกดแล้วอาจจะมีเส้นนี่ นะเส้นนี้ตึงอยู่เป็นตัวล้างก็ได้พอตัวนี้ติดปั๊บเวลาเราโยกตัวนี้ปั๊บก็เลยหมุนไปที่หลัง นะถ้าคำตัวนี้จะแข็งแข็งเกร็ง นั้นเราก็ลองเราตรวจดูว่าปัญหาคนไข้อยู่ตรงไหน นะครับอันนี้เราก็ตรวจทั่วทั่วไปดูข้างนี้ครับ ข้างนี้โดเลยไหม
ครับ
มากกว่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นนี้ตึงเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องสอนท่าบริหารคนไข้หรือเรายืดนวดช่วยนะ นะครับเส้นกล้ามเนื้อมัดนี้ นะข้างขวาจะสูงกว่า อาตะแคงดีครับตอนนี้จะตรวจแนวกระดูกสันหลังงอเข่าบนครับงอเข่าบน โอเคเอาเลย ตอนนี้เราก็มั่งมาตรวจแนว
นั่นไง แว่นตาหรือเปล่า
แว่นตานี่คืออะไรครับ อ๋อปอกไม่เป็นไรปอกแว่นตา
มันมีเกาะเลยบังคับได้ไหม
อ่าไว้ข้างบนนะบนศีรษะ ได้ ตะแคงครับ ทีนี้เราก็ควรมาตรวจแนวกล้ามเนื้อโดยการคลำเนาะ เวลาที่เราดูคนไข้หลังเนี่ย เราก็จะตรวจอันนี้คือกระดูกสันหลังเราก็กดชิด กดชิดแนวกระดูกสันหลังก็คือเช็คไปที่กล้ามเนื้อกดไปที่กล้ามเนื้อว่ามีอาการไหมปวดไหมครับ มีตึงมีปวดอะไรไหม โอเคเพราะเราพอเราคลำดูเราก็ feeling ดูความนุ่มความแข็งของกล้ามเนื้อแค่นี้เราก็รู้แล้วอันนี้ก็ไม่ได้แข็งอะไรมาก นะบางคนที่เป็นหลังมากๆก็จะเกร็งแบบเมื่อกี้ที่ผ่านมา อันนี้เขาก็ไม่แข็งนะ อาจจะเช็คดู แล้วก็เช็คที่สะโพกนะเวลานั้นควรเช็คที่สะโพกเพราะสะโพกเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอสองมัดเนี่ยกลุ่มสะโพกก็มีหลายมัดก็ต้องเช็คดูว่ามีอาการอะไรไหม นี่ตึงแล้วนี่ ส่วนใหญ่ gluteus medius ตึงไหม ตึงลงขาเลยเนาะอ่า นะแน่นอนเจอทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเป็นเกร็งเป็นลูกอยู่นี่ ลงขาเลยไหมเนี่ยตึงไว้นู่นเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อันนี้เราก็ฟันธงได้เลยว่าเป็นลมปลายปัตฆาต นะก็ต้องใช้การยืดการนวดกล้ามเนื้อการ stretching ต่างๆใช่ไหมเนี่ยดูหน้าดิ ดูหน้าคนไข้
ดูหน้าสิ
ดูหน้าคนไข้นะ
รอค่ะ
หล่อใช่ไหม
หล่อเลย หล่อไม่ตอนเจ็บเห็นไหมสีเลย
หล่อยิ้มหล่อ
เห็นไหมตรงนี้ตึงตรงนี้เลยเนาะ โอเค เห็นไหมตึงอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นลูกเลย นั้น gluteus medius maximus อะไรพวกนี้เราก็เช็คขาทั้งหมด พอเราเช็คขาเรารู้ว่าคนไข้เกร็งตรงไหนเราก็คลายที่นั่นนะครับไม่ได้ยาก ทีนี้เราอยากจะ confirm ไหมว่ากระดูกเป็นยังไงอ่าลองเช็คดูครับ
Gluteus medius
เออกด เห็นไหม เห็นไหม
อันนี้ก็คือมีเดีย
เจ็บไหมคะ
กลูเตียสมีเดียสแม็กซิมัสคูใหญ่ตรงนี้
อ่าเจ็บแต่ว่าเจ็บเจ็บมากน้อยขนาดไหนเห็นไหมหลั่นเลยไหม
แล้วก็นั่นพิริฟอร์มิส พิริฟอร์มิส
คนเรายืนเดินเยอะนี่มัดนี้บาดเจ็บเกือบทั้งนั้น
ข้างนี้ก็เป็น
นั้นจึงเป็นปัญหาเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องดูดูแลเขาเลย
กลูเตียสมีเดียสตัวนี้เป็นแม็กซิมัสแมกนิคูมใหญ่
นะ
พีพี
อะไรและคนไข้ก็จะตึงไปที่ขา
พิริฟอร์มิส พิริฟอร์มิส
ทีนี้ที่ขาเนี่ย ที่ขาเนี่ยเราควรจะตรวจกล้ามเนื้อมัดนี้ด้วยนะ นะเวลาเหมือนก็เหมือนเคสเมื่อเช้านะครับเส้นนี้เจ็บไหมครับ นี่แน่นอนเลย
อืม
มาด้วยกันครับ นะพี่น้อง
พี่น้อง
คลานตามกันมา
อ๋อ
นี่เจ็บไหม
ท้องเดียวกันเลยเนาะ <laughs> ขายตามกันมา
นี่ไง คลานตามกันมา เลยท้องป่องเหมือนกันเลยมาจากเหนือเหมือนกัน <laughs> เจ็บไหมครับ
จะ
อึดอัด
มันเรื่องเดียวกันไหม
เนี่ยเฮียเขาก็จะตึงปวดมาที่นี่แล้วบางทีก็ลงมาที่ขาเหมือนป้าอรุณ นะพวกนี้เป็นโรคกลุ่ม
แล้วแกก็จะเหนื่อยปวดล้าๆด้วยป้าอรุณ
ที่เดินก็พอเรานวดได้นวดแล้วจะเบาตึงไหม
ครับ
นี่ไงหมดเลยเนี่ย สันหน้าแข้ง
พี่กับน้องพี่กับน้อง
เหมือนฟ้าหลุน
งั้นเวลาเดินเนี่ยสันหน้าแข้งต้องทำงานหนักรับน้ำหนักทั้งตัวอันนี้เส้นนี้เรียกเส้นชงประพาส นี่ตึงเลยใช่ไหมโอ้ปี๊ดเลย
เจ็บมวนมวน
อ่า
<laughs> ฟ้าหลุน
อ่านอนตะแคงอีกข้างครับเดี๋ยวเช็คอีกข้างหนึ่ง คล่องตัวดีอะไรดีเราดูการเคลื่อนไหวของคนไข้ได้เวลาที่เขาเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเราก็ประเมินได้แล้วคนไข้เราอยู่ระดับความหนักแค่ไหน นะมันบ่งบอก บางคนมาเดินอย่างนี้ปกติไม่มีอะไรส่วนใหญ่เป็นเส้น
นี่ไงเหมือนคุณลูกชายมาเนี่ยเหมือนคนแก่เดินเลย
อ่า อันนี้เนื้อกล้ามเนื้อก็นุ่มตัว quadratus ไม่ค่อยไม่เป็นปัญหามาก นะ
เช็คแล้ว
เอ
นี่ไงนุ่มดี
ควอเดอร์ตัสที่หลัง
ไม่เหมือนเมื่อเช้านี่แข็งปอก
ลัมโบลู
ใช่ควอเดอร์ตัสลาบลุ่ม
เลย ปวดไหม
ที่หลัง
อืมไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เห็นไหมเพราะความไม่แข็งตัว แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละ gluteus นี่แหละแล้วก็ tensor fasciae latae กล้ามเนื้อเส้นชงประพาสตรงนี้ ข้างนี้ เห็นไหมนี่หมดเลย
ชื่อยาวๆไม่เป็น
นี่ปี๊ดเลยนะ นี่หมดเลย แล้วถ้าเช็คนี่ก็เหมือนกันนะ
เทเซอร์ อืมพิริฟอร์มิส
แล้วก็มาที่สันหน้าแข้งนี่อ่ะลองกดสันหน้าแข้งดู
พิริฟอร์มิส
เช็คดูดิกล้ามเนื้อสันหน้าแข้งดู
คนนั่งเรา
เจ็บไหมคะที่สันหน้าแข้ง
เป็นกันเยอะสามสี่
นวดเบาไม่เจ็บ
นวดเบาไม่เจ็บ
เดี๋ยวถ้าตรงนี้เจ็บแน่ใช่ไหมตรงนี้
โดน
เดินไหม เจอไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันเจอโรคกลุ่มนี้เจอเยอะมาก
ตัวนี้ตรงนี้ยังไม่เจอมันจะเจอตรงนี้
จ้าเจอบนบน
ข้างบน
นั้นก็สรุปว่าเคสเนี่ยเป็นเคสของกลุ่ม ลมปลายปัตฆาตที่เรื้อรัง อาชีพการใช้งานการยืนการเดินเยอะเป็นปัจจัยที่เสริมทำให้กล้ามเนื้อเกร็งตัว นั้นเราต้องเน้นการนวดการยืดการประคบ นะครับแต่เราเช็คระบบประสาทที่ไม่ได้กดทับไม่มีปัญหาถึงโครงสร้างกระดูกเขาจะผิดรูปมันก็ไม่ได้เป็นปัญหากับเขานะเพราะฉะนั้นเราต้องดู การตรวจเป็นเรื่องสำคัญ ทางนี้ตึงเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเส้นกล้ามเนื้อทั้งหมด ที่ขานอนหงายเลยครับ เออ
อย่ามาใต้เตียงนะ
อ่ะเพราะฉะนี้เรารู้เราประเมินแล้วว่า คนไข้เนี่ยกล้ามเนื้อหลังก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ก็ปัญหาหลักคือกล้ามเนื้อสะโพกกับขาแล้วก็ขาล่าง หลังไม่มีปัญหาอะไรกระดูกทับเส้นไม่ใช่
เออผมถ่ายเอ็กซเรย์มาก็ว่ากระดูกทับเส้น
ก็ผมบอกแล้วบอกอย่าไปเชื่อต้องตรวจร่างกายเป็นหลัก <laughs> ต้องตรวจร่างกายเป็นหลัก
ทับเส้น
ตอนนี้ไม่เป็นนะครับหมอ
การแพทย์เนี่ยเรากระดูกทับเส้น
ครับ